ครับพี่น้องเอ้ยหลังจากเมื่อวานนี่อ่ามอง,น,องน้าพ่น้อ,ออกจากโรงพยาบาลเลยนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นตื่นจะเศ้ามาก้ะพี่น้องตื่นเช้ามากหกมงเขาต้องมาล่างแผลหรือว่าล่างตาให้นองนามทุกครั้งทุกเศร้าตอนหกมุ้งหมอ่นบอกวิธีล่างจะมีสามสี่ขั้นตอนเนาะแม่นบ่ะมิจฉาขั้นตอนแม่หาขั้นตอนขั้นตอนแรกเขาก็เปิดอ่าเช็ดอ่าขอบตาขอบตาด้าน,นใน เรียว่าล้างเอาพวกขีตาออกล้างอ่าคาบน้าออกมาแต่ตาแล้วกันตอนที่ 2, สองเศษขอบตาด้านนอกัตอนที่ 3, สามเศษขอบตาด้านบนเนี่ยพี่น้องแล้วก็ใชมาอ่าหยอดตาเนาะหยอดตาทุกอย่างเลยพี่น้องเลยนี่คือการดูแลหลังการผ่าตัดพ่อแม่ก็ต้องเฮ็ดเองเน้นนักขึอ้นอยังก็คือล้างมือความสะอาดล้างมือทุกครั้งเขาต้องเหตเอเุอะไร ทุกครั้งเขาต้องใส่เจลล้างมือก่อนทุกครははั้งเพื่อจะไปจับอุปกรณ์ของน้องอ่ะดังแล้่ยวเขาเลยจังหวัดสยอตดาดาตาเดี๋ยวเขาจะยาให้อะอ่ะนี่สัมลี่พนักมาให้จากโรงพยาบาลหน้ามาเจอในรลายเติบได้จะสองถุ่งจะถุ่งสีทุเพราะว่าผพาตัดตาสองลูก เด็กพี่น้องเอ้ยเขากา็ลัดูแลกันเองกำาังมาเลยเน้นๆคือความสะอาดเนาะตางตาขว้าอ่าซิมี่จักรยางมิตาสายตาขวาเนาะหยอดผสมกัน,นไ,ได้บ่บ่ได้บ่ได้เนะาะก็ไปยอดผสมกับตาสายตาขวบ่ได้เพี่น้องเอ้ยตีดตาบอดเลยอืมติดตาบอดเลยเน้นๆน,นักที่สุดคืออ่มามห้ถือหนามเนะมาะมห้ถือหนามตาเนี่ยหามถือหนามเด็ดขาดเลย ใช่ขอบลงตาดวงเมย์ด้วยดีไปตรงี้ดงตาดวงเมยของดวงนามก่อนคือพนหามออกแสงเด้อตัวต้องอยู่ในห้องก่อนเด้อดวงนามต้องอยู่ในห้องสักพักหนึ่งก่อนหามออกแสงแดดใช้เป็นตาดำใ่ยังก็ใ้เ็นตาดำวเป็นตาดำน้องบอกให้ใช้เป็นตาดำก่อนจะออกไปข้างนอกต้องใช้เป็นตาดำก่อน ดีอ,อืมอันนั้คนตาบอดได้ลูกอันนี้เราไอ้บริตาบอดไอ้หูหูตาแจงปะเดีเยวอ้าวแรกยอนตอนนี้ก่อนใช่อเออหอดตาสายก่อน,นตาสายปะฮะตาคว้าหอดตาขวาก่อนเนาะหืมอืมเอาเลยขอดรอตาขวาก่อนอ,อันนี้คือวิธีปฏิบัติหลังการผ่าตัดมากเนาะเพราต้องปฏิบัติอย่างเข็งขัด เงี้ยนขึ้นเงี้ยนขึ้นเอ,อ๋ให้หยดบลายนะฮะจังหยดแค่ยุดเดียวยุดเดียวให้น้องลับตาไว้ก่อนแล้วก็จะมาเข้ากันขยับมาห,หยอดตาทรายบ,บัดย,าย,ย่าอีกนึงเลยฮะ,ะห,หยอดจะได้ก็มันช่มีสองขวดสามขวดเลยเนาะ,ะอานาที หางน้าที่ฮาตังยอดตามอีกน้อยาตัวนั้น <c oughs> ห่างจากกันหาหน้าที่ฮาตังยอดอีกที่หนึ่งน้อพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่คือการดูแรลรังการพาตัดของหนองน้ำที่หมอหรือหมอผนะนกนำมาปฏิวัติยางเข่งขังขดได้พี่น้องเด้อหามน้องนี่ต้นี่หามเถือกน้ำเด็ดขาดนดี่เ <c oughs> หมาถึงน้ำขิดต้มเหมาถึงน้ำขี้ต้มหมาถึงน้ำเปื้อกน้อพี่น้องเนาะส <c oughs> ูๆน้องน้ำเนาะชู เพื่อ,อาการรักษาเพื่อ,อาการอ่าฉีดเจ้าหายดีของหนองน้ำเองยากระไล่ลายเลยพี่น้องส่วนมา,จากจะเป็นยาลดตาอ่าบาดิใช่ไหมยศตาสายเนาะหมืนะ่นนามันดีอืมต้นนั้นตัวนั้นตัวคุณรถลิตตไซต์ตัวไสน่นเหด้อันกบตาตัวคุณนั่นพิษนะฮะมอใส่พิษเห็นบอกพี่บอกมอใส่พิษเออหัดเด็กตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเออสะดับไหม ใส่ถุงพิษเขาใส่ถุงพิษเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เขาต้องไปทำความสะอาดใหม่ต้องไปทำความสะอาดใหม่แล้วก็ไปล้างอืมไปล้างเซ็สบู่ก็ได้ดิสันได้ดก็ได้เออให้น้องไปล้างให้เดี๋ยวน้องจะซิดจะซีทำความสะอาดให้อ่านบ่เออน้องจะไปล้างให้ล้างอยู่ห้องน้ำได้ไหมรับล้างอยู่ห้องน้ำนด้ล้างสบู่เด้อเป็นไรกลับมาห้องไปเจ๊นี่ อาการหลังจากผ่านไปสองสัป่ออาการปปเป็นังไงที่แป็งน่ารักซื้อๆอยกไข้แเน,เน่บ่ดีขึ้นบ่นดีขึ้นมีการอาการปวดตา<อ>บ่ะปวดเบิ่งบ่พี่น,อน,น้องเบื้องขวาจะเบิ่งอ่าในตาน้องน้ำก็บ่พบ่ได้มีเลือดคอกเลือดขางเนาะถ้ามีเลือดของออางหรือว่าตาแดงหันหมอพันจะห้มากพี่น้องเอ้ยอ่าให้แม่ยอดยอดบ่ต้องยอดไลยเด้อย,ยอดแค่ยุดเดียว ห okay, ย,ยดตัวเดียวก็รับตาไว้ทิ้งไว้จักพักหนึ่งนับหนึ่งถึงหา้าดูมันเออนับหนึ่งถึง,งสิบแล้วก็ชิยอดอีกแบบหนึ่งอีกแมบบ่นบอกอ่าตัวนี้เห็นเขาหยดถุกส้มม่วงไหมเนาะถุกสม้มม่วงจนหอดจั๊กม่วงหอดถุกม่งจนหอดสองถุมเนาะอ่ะแบบนี้บมเมนอีกทุกหนึง่งเออทุ่งนี้นี่ติเคียนเวลาบอกใช่ใช่เอาเมิ่งดู นี่ประสิเขียนเวลาบอกหยอดตั้งแต่หกมุ่งเศร้าเจ็ดมุ่งแปดมุ่งเก้ามุ่งสิบเอ็ดมุ่งจนหอดอสองถุมเนาะจนหอดสองทุมพ่อมาจาเนื้อมันขาดเส้นผมจนหอดสองถุมเนาะหยอดนี่ตัวนี้ถูกกสุมุ่งเดี๋ยวเจ็ดมุ่งก็มาหยอดอีกเดี๋ยวทิ้งไว้จักหานาที่ใหยอดอีกแบบหนึ่งใช้อีกแบบหนึ่งด้อีกแบบหนึ่งให้หยอดจะได้อีนี่หานาที่หยอดที่นึ่ใช้ใช้ ตัวนี้หยดทุกเอ่อหยอดตาซ้ายวันละสี่ครั้งเช้ากลางวันเย็นตัวนี้แปดโมงสิบสองโมงราคาสิบเจ็ดโมงสองทุ่มตัวนี้เนาะแปดโมงจังหยดตัวนี้เป็นบอนกออตัวนี้ก็ยาไปตาอืมอืมตัวก็ยาไปตายาไปตาหยดก่อนนอนตัวนี้ยาไปตาหยดก่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างหามมัว่วหามปุ่นกันเนาะทุกอย่างของเพิ่นเนาะอันนี้เบิ่งได้สองทุ่มตัวนี้สองทุ่มจังยอดตัวนี้ก่อนนอนสองทุ่มจังยอดอ่ะยอดต่อีเ,เขยวยอดใหญ่อีกอีกอันหนึ่งตัอ,อย,ายาตัวไหนเออเทสเท่โมเมนต์เออสีขุน,ค,นคือบเปลี่ยนสลับ มันอันนี้นใส่ถุงพิษให้หยอดเปลี่ยนสลับกับตัวนั้นหยอดตัวนี้จะเป็นแบบซีอัพพี่น้องมาหยอดตาใายต่อบบบนี้หยอดตาใายต่อห้ามปุ่นกันเลยตาใายตาใสายบบนี้ข้างตาใส่เออเออเออดูป่ะตอนนี้น้องกะทำความสะอาดห้อง ทำความสะอาดพัดลมให้อายเพราะว่าเบิ้งพัดลมใช้พัดลมเมื่อให้เอฟซี FC มันเบิ้งพัดลมเขาเลยนี่เด้อพัดลมพัดลมก็แตกวะเด็กพี่น้องเอ๊ะแตกใช้แตกวะเราพัดลมฮะอ่ะหยดตาใสาต่ตอหยดตาใส่ตอวันนี้ต้องเขย่าก่อนปะเขย่าก่อนเขย่าก่อนเลือกตาขึ้นบนเลือกตาขึ้นบนเลืกตาขึ้นบนอ่า เออรับตาไว้ไป่ะนี้อ่ะชื่อว่าสำเร็จมันนอนี่สำเร็จเสร็จสิ้นมยนียังไนอุปกรณ์ก่อนเ้าชียอดตากอาตา่อนห้าชีทำความสะอาดตาเจลล้างมืเอเจลล้างมือต้องทุกครั้งมั้งบ่ทุกครั้งล้วก็รสำลีสำลีน้ำเกลือน้ำเกลือแล้วก็น้ำเกลือน้ำเกลือก็ต้อง เพิน่นเซมีระบุเวลาเนาะเพิ่นให้ใส่หอดวันที่1สิบยามไฮซอนสอนวันที่13เกินจากนั้นก็ห้ามใส่เด็ดขาดเพิพอพ่อใส่วันที่สิบมเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะมาซอยเป็นกำลังแรงใจให่งน้ำในเด้อพี่น้องเลยสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลงตาลงไม้เพิน่นเได้สมบูรณ์พ่อแม่ดีใจร้ายพี่น้องเอ้ยดีใจร้ายที่ดุในดวงตาลงไม้ดุดุหูฮงตาแจ้ง โอ้ดีใจดายพี่น้องเอ้ยอ้าวสำหรับคลิปนี้อ๋อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บอกไกลกับขอฝากเป็นกำลังใจให้หนองนาไปเด้อหนองนาสูสูขอบคุณดีดายครับขอบคุณขอบคุณทุกหน่วยงานที่ซอยเหลือหนองนาขอบคุณโรงพยาบาลวัดไดคิงขอบคุณทุกผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกทานเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้บอกไกลกับขออัปเดตเหตุการณ์ไว้เพียงสนิกร์เดียวมีอยัางขึ้นนาบอกไกลอัปเดตเหตุการณ์หนองนาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะวิธีเหตุปฏิบัติ ตามทุกอย่างที่หมอผึ่นสั่งหมอผึ่นบอกไว้พี่น้องเอ้ขอฝากคลิปนี้นะพี่น้องเล้บฝากเป็นกำลังแรงใจเฮ้าขอบคุณเฮาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ long l i n ก็อ่าุบ่าวไก่อ่ะสู้ๆนะพี่น้องนี้ยขอฝากคลิปนี้ไว้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮาแล้วก็สนับสนุน บอกายกโดยบอกกดขำโฆษณาด้วเพียงน้องเด้อซับค์กิน้ขอเวลาพาจาบัเพียงเดียวเพียงเนาะสวัสดีครับสบายดีสบายดีน้องน้ำสบายดีแม่สบายดีนะพ้น